Pokemon ภาคใหม่ ปลายปีได้เล่นแน่นอน นี่คือ Pokemon Legend ZA หนึ่งในเกม Pokemon ที่เราได้ผจญภัยในเมืองลูมิออสซิตี้อย่างเต็มตัว ซึ่งคนและ Pokemon จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขและไม่มีพิษภัย และมีตัวละครจากภาคเก่าด้วยอย่าง AC จากภาค Pokemon XY
ไม่ขนามือพี่เลย
และมี Pokemon อีก 3 ตัวที่เป็น starter ด้วยคือจิโกริต้า โพคาบู และวานิโนโกะ และการพัฒนาร่างเมกาที่มันกำลังจะกลับมาในรอบ 10 กว่าปี หวังว่ามันจะมีเมกาเมกาเนียมนะ และตัวเราเองสามารถขึ้นไปบนหลังคาของบ้านของชาวบ้านได้และไปนั่งบนหลังคาเขาอีก อิสระโคตรๆเลย และทั้งคนและ Pokemon สามารถเดินเล่นได้ภายในเมืองแบบไร้ขีดจำกัด คล้ายกับสวนลุมพินีบ้านเราเดะเลย และมีระบบอื่นที่น่าสนใจตามไปดูกันได้ใน trailer นะครับผม ทั้งนี้เกมนี้ Pokemon Legends ZA จะวางจำหน่ายในปลายปีนี้ครับผม